โครงการเสริมสร้างศักยภาพเครือข่ายในการคุ้มครองเด็กและเยาวชนค่ะ ที่ห้องประชุมนเรศดำริเทศบาลเมืองหัวหินเวลา 9 นาฬิกา วันที่ 14 กันยายน 2514 นางสาวสุทธินีนุชนาถหัวหน้าบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์รายงานโครงการเสริมสร้างศักยภาพเครือข่ายในการคุ้มครองเด็กและเยาวชน ได้รับเกียรติจากนางสาวไพลินกองพันรองนายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน เป็นประธานเปิด มีนางรำพาจำลองราชผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคมและเจ้าหน้าที่ให้การต้อนรับ ผู้เข้าร่วมโครงการจำนวน 20 คน โดยมีนางสาวอภิรดีบำรุงซื่อ นายประพันธ์ลิ่มเกลือวิทยาการจากบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์บรรยายให้ความรู้ด้านการช่วยเหลือเด็กและเยาวชน ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กปีพุทธศักราช 2546 และกรณีศึกษาแนวทางการช่วยเหลือเด็กที่ประสบปัญหาที่พบในชุมชน และการบรรยายเรื่องการจัดเก็บข้อมูล โดยใช้แบบคัดกรองตามมาตรฐานการเลี้ยงดูเด็กขั้นต่ำ ระบบรับแจ้งเหตุ และกำหนดแผนให้การช่วยเหลือรายกรณี ประสานส่งต่อติดตาม และทบทวนแผนการให้การช่วยเหลือ โครงการนี้เป็นการส่งเสริมให้เกิดเครือข่ายคุ้มครองเด็กในระดับตำบล เพื่อให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มีรูปแบบวิธีการและแนวทางในการสงเคราะห์และคุ้มครองสวัสดิภาพเด็ก ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กปีพุทธศักราช 2546 ทำให้เกิดการเชื่อมโยงกลไก การคุ้มครองเด็กระดับตำบล ระดับจังหวัดและระดับชาติ การเสริมสร้างเครือข่ายคุ้มครองเด็กในระดับตำบลอย่างเป็นระบบ เป็นการสร้างการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ให้มีบทบาทสำคัญในการคุ้มครองเด็ก ปราศจากการถูกกระทำความรุนแรง ถูกทอดทิ้ง ถูกแสวงหาประโยชน์โดยมิชอบหรือมีพฤติกรรมไม่สมควรแก่วัย ทำให้เด็กอยู่ในสภาวะแวดล้อมที่เหมาะสม และเอื้ออำนวยให้เด็กและเยาวชน เติบโตมาเป็นประชากรที่มีคุณภาพ เป็นพลังสำคัญในการขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศชาติให้เจริญมั่นคงต่อไป
เด็กๆที่หัวหินเข้ากิจกรรม